ครับพี่น้อง ครับพี่น้องอยู่กับมอสจังจังครับผม
สวัสดีค่ะชื่อน้องฟิลลิ่งค่ะ
น้องพาลูกสาวมานั่งครับพี่น้องน้องฟิลแฟมิลี่ สิพาวันหยุดพาพี่น้องมากางเต็นท์กัน กับพวก ซุ่มอายซุ่มหมูซุ่มน้องอยู่โรงงานเนาะเลยพามากางเต็นท์อยู่หาดจอมทองเอาบรรยากาศแน่จักน้อยพี่น้องมาแบบ ตั้งแคมป์แล้วก็เฮ็ดอาหารกินกันแหละพี่น้อง feel แบบชิวๆเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมบรรยากาศตอน กินแล้วก็ตอน ตั้งแคมป์การไล่ไปตั้งแต่ก่อไฟแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงวัดเป็นวัดป่า ผมไม่แน่ใจเนาะพี่น้องว่าเป็นชื่อวัดป่าหยัง พอก็ผ่านเรื่อยอยู่ก็มาบ่อยอยู่แหละแต่ว่าจะมาแบบ ไปกลับบ่ได้มาแบบกางเต็นท์จังซี่เนาะ ตอนนี้ก็อีกประมาณ3 กิโลพี่น้องจะถึงหาดแล้ว เราก็เข้าไปหาหม่องตั้งแคมป์กันหาทำเล มื้อนี้ถือว่านั่งใน เต็นท์เนาะเต็นท์เนี่ยเป็นเต็นท์เซาเต็นท์แบบพวกร้านค้าเขาเทสไว้ให้แต่ว่านี่เขาจะมาตั้งแคมป์ส่วนโตแล้วก็ ทำเลแบบเหมาะๆสำหรับนั่งชิลแบบ บรรยากาศพี่น้องเนี่ย เรามาถึงทางเขาเขาเอิ้นว่าเป็นก้อนหินใหญ่เนาะหาดจอมทองใครมาถึงก็ต้องมาหยุดถ่ายรูปอยู่จุดนี้ก่อนครับ นี่ หาดจอมทองยินดีต้อนรับครับพี่น้อง ฝั่งนู้นเขาเอิ้นว่าเป็นภูเขาฟูจิ บ่รู้แหละผมก็บ่เคยไป ขอแวะแป๊บนึงเนี่ย แวะถ่ายรูปเป็นจุดถ่ายรูปกัน ใกล้จะลงไปได้หาดแล้วพี่น้องเดี๋ยวลงไป นี่ ทีมงานพี่น้องนี่สายลุย ทีมงานตั้งแคมป์ครับ biker แล้วแบบพวกทีมงานข้างหลังกับมีพี่น้อง นี่ มาอย่างรอครับไม่รู้จะตั้งแคมป์ได้หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ถึงแล้วครับหาดจอมทองนี่ตอนนี้กำลังปรึกษากันติดตั้งแคมป์กันตรงไหนพี่น้อง ตอนนี้อุปกรณ์เขาเป็นเสบียง สิมากางเต็นท์แล้วก็ มี ย่างหมูเมนูอะไรบ้างวันนี้มีต้มปลาแล้วก็ยำโอ้หลายอย่างพี่น้องเดี๋ยวทายเป็น ช็อตช็อตช็อตไปนะนี่ทีมงาน มาทั้งครอบครัวทั้งคณะเลยครับ เดี๋ยวฉากตอนต่อไปจะเป็น ปิ้งย่างโชว์นะครับพี่น้องตอนนี้ขออนุญาตหาสถานที่
วันนี้มีเมนูอะไรคะ
สวัสดีค่ะยัง
วันนี้ย่างหมูครับ สันคอหมูย่างครับนี่
ซี่
คอหมูย่างกับบรรยากาศแบบ บรรยากาศหลักล้านครับผม ก็จะมีทีมงานหลากหลายครับผม
ทิ้งไปหาแม่เขา
นี่ไปดูมี แม่ครัวส้มตำเจ๊แป้งส้มตำครกแตกนะครับ
ไอ้ปิงควันลุง น้องฟิวมานี่ ลูกมังกรเนาะ
ส้มตำครกแตกนะครับ โอ้โห
ใส่หลายแซ่บหลาย
แล้วป๋ามีน้ำอะไรครับเนี่ยน้ำอะไร
นี่กาแฟ
กาแฟกินที่ไหนถึงอร่อย
นอกบ้าน
<laughs> นี่คนมีไฟครับคนมีไฟ
โทรศัพท์ใคร
อะไรเงียบเลย
อันนี้หมักหมูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนี่สูตรเบาๆพอ หมักนิดนึงยังไงก็อร่อยบรรยากาศนี้กินอะไรก็อร่อย เนี่ยอนามัยนิดนึง
ทำอะไรกินเนาะย่างอะไรเนาะคน
ย่างครับน่าจะขายเปิดร้านขายแล้ว <laughs> นะครับอีกรอบนะครับอันนี้เนี่ยโฆษณาครับ
โฆษณาเข้าได้นะ
โอ้ย ไปเทใส่โคก
กำลังจะบอกว่าโฆษณาเข้าได้นะคะ โฆษณาต้องคิดแล้วคิดอีก
เนี่ย อันนี้มันสูตรนะครับ
อยู่ในตู้อันนี้พริกเกลือมาเนี่ย
อันนี้สูตรนะสูตรนะ พอแล้วไม่ใส่มากนะบังไว้ก่อนนะ
พอแล้วพอ ไม่ได้เท ครับ
อันนี้สูตรเราขอสงวนไว้นิดนึง
เลยเอามาหมด
สงวนสูตรไว้หน่อยนึง
ยกไหวไหมเนี่ย
คนกินติดใจครับ ชิมต่อไปติดเตียงครับ หลบโฆษณาเขาหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย อูมามิ ไอ้ต้องบังเลยครับเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเลย ใส่มากเดี๋ยวเป็น
ผงวิเศษ
ผงวิเศษ เสร็จแล้ว นี่ ครับขยำ นี่หอม จังๆพี่น้อง
ถ้าการรับประกันเข้ามาส่งได้
ไป ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาส่งเอง
อันนี้เป็น
การรับประกันชิมได้เลย
อันนี้ขายอะไรครับยายครับ
เอาเมียงคำมาได้
ขายเมียงคำเมียงมะแดงค่ะ
เนื้อแค่เมียงคำ
เมียงคำเมียงมดแดง
ค่ะ
เมียงคำอร่อย
สมุนไพรค่ะ
โอ้ปากสวยจังเลยเนาะ
เอา ไม่สวยแล้วแก่แล้วเฒ่าแล้วเนาะ
นะ เราขอถ่ายหน่อยนะได้นะ
ได้ ก็ตัวยังกลุ่มคนรักคนเลียยายอยู่ตรงนั้น
เนี่ยจ้ะ อ๋อคนรักคอลีใช่ไหมครับ
ใช่คนรักคนเลีย
อันนี้ผมช่องจังๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ
ยายอยู่ตรงนั้นลูกเพราะยายเป็นเมียงในตำนาน
อะไรเนี่ยเนาะ
มีในตำนาน
สีสันของอำเภอคอมบุรีจ้ะสีสันของอำเภอคอมบุรีโทรไปหาได้
ขายทั้งวันเลยใช่ไหมครับยาย
ขายทั้งวันค่ะ
วันละ หมื่นได้ไหม
แต่ละก่อนมันได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องคิดกันลูก
วันละหมื่นนะ
แต่ได้1,000 2,000เนี่ยแค่อยู่ได้ก็พอแล้วลูก
โอ้โห
ในวันละ1,000 2,000ก็พออยู่ได้จ้ะ
ก็คือหาบแบบนี้ทั้งวันเลยเนาะ
ใช่เขาขายตั้งแต่6
ก็แบบ
ปีตอนนี้74 ปี
ขายมากี่ปีแล้วนะครับ
2492ขายตั้งแต่6 ปีโรงเรียนไม่ได้เข้าลูกขายตั้งแต่6 ปีตอนนี้74 ปี 2492ตั้งแต่ฉลู
เดี๋ยวพี่ฝนซื้อมานะ
โอ้ผมลืมกดบันทึก
2492 ค่ะ
ชุดไปหมดเลยจ้ะ
<laughs>
เอามาโตเฮียโตลูกเจม
FC ยายก็หลายดิลูก
FC ฝากกดฝากติดตามได้ครับ
โอ้ยายทำให้เปลี่ยนลูก
ให้ฝากติดตามยาย
ติดตามแบบไหนแล้วลูก
ฝากติดตามยายอะไรนะคอยเพจคอลีอะไรนะ
จากเพจคอบรีคนรักคอบรี
เพจคอลีคนรักคอลี
ขอบคุณลูก
ตอนนี้ของขายมาเป็นเรื่อยๆเลยนะครับ
ชิมดูได้ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องซื้อของยายแกก็รับประกันกล่องละ30
ชิมได้
บาท ได้3 กล่องเอาช่วยยายด้วย
ขอดูนะ
นี่สมุนไพร ปวดขามึนชากินได้เพราะกระดูกทับเส้น
อ๋อ ตำเมี่ยงใช่ไหม
ใช่เมียง
อ๋อครับเดี๋ยวนะ
รับประกันชิมเลยกล่องละ30 บาท
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่อร่อยไม่ต้องซื้อ
ผมได้กินก็น่าจะอร่อยนะหอมปลาร้าเลยเนาะ
<laughs> ไม่มีปลาร้าไม่มีค่ะไม่มีปลาร้า
เอ้านะ
อันนี้ทำร่างไขข้อไขมันพวกไขข้อเสื่อม
กิน อ๋อ
มดลงหมอนกระดูกเสื่อมอะไรกัน
ครับ
มันจะกินพวกหมอนรองกระดูกเสื่อม กระดูกทับเส้น
โอ้เก่งเนาะ
ซีบ้าเสื่อม
แบกนี้ทั้งวันเลย
ก็ขายอยู่ที่ทุกวันจ้ะ ยายขายตั้งแต่
มีขายที่อื่นไหม
ก็แต่ก่อนมาขายอยู่ที่อำเภอแต่เดี๋ยวนี้พอแก่เลี้ยวมันไปไม่ได้
อ๋อขายที่อำเภอ ครับ
ก็ยึดอำเภอเสริงสางคอมบุรี2 อำเภออยู่ได้
ครับผมครับยายขอบคุณครับ เฮ้ยป๋ามีของเล่นด้วยว่ะ เฮีย <laughs> ขออนุญาตด้วยนะครับ
ผมเอาหมวกมาด้วยนะเนี่ย
อืม อืม
เปิดติดนะเปิดติด เดี๋ยวว่าดีกว่านะที่ผมเอาหมวกมาก่อน ใส่พอดีแบบหมวกตั้งแคมป์พอดี
โอ้โห
เอาไอ้วัน
ได้แล้วพอแล้วทหารแล้วลองกิน
ตอนนี้ เต็นท์เราเริ่ม กลางแล้วนะครับ
เพราะว่ากระปุกเขาก็เลยน่ารัก
พี่วัดเดี๋ยว
ตุ๊กตาโชว์ส้มตำตำส้มตำหน่อยเลย ตำไปไหม พี่เจนนะตำ
เอามอนมาตาม
จะกินเลยเหรอ เอาหมูมาย่างกันเร็วย่างหมูกัน
ถ่ายปลา
วันนี้พาลูกชายมาด้วยนะครับ ไปเอาภาพนิ่งไหมแล้วถ่าย นี่ครับผมตำส้มตำพี่น้อง โอ้โหตำพริกหรือตำส้มตำวะเนี่ย ใส่เลย
นี่หนูไม่ได้เห็นหน้าพี่มอน
ยังมีคนดูเลย
จดไว้งั้นเนี่ยเอาชั่วโมงเลย
กล้อง
กินกะปิไหม ช้อนอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวช้อนอยู่นี่อย่าเปิด
อันนี้ครับ อูมามิ ใส่ พอ
พี่ดาใส่นัวๆไปเลย
นัวๆมา นี่อันนี้อร่อยนะ กะปิตาเรือหางยาวนะครับ ลิขสิทธิ์จะเข้ามีเพลงป๋าเลย <laughs> นี่อันนี้อร่อยครับอาร์มชิมดู
นี่มีใครรู้
นั่นหรือเปล่า น้อง รับออเดอร์ไหม
แป้งปลาร้าไหนแป้ง
ปลาร้าอะไร เฮ้ยลืมเอาปลาร้ามา เฮ้ยปลาร้าลืมเอามา
ส้มตำเป็นปลาร้ามา
เอามันไม่อยู่ในขวดมันไม่อยู่ในกล่องไง เขายิบออก
โอ้ เอาส้มตำมาเรียกว่าปลาร้ามา
เนี่ย
ปลา
ได้ครับแต่ผมไม่รู้ว่า
ร้าอะไรไม่รู้เรา
เขาจะไอ้ไม่แม้พอผมกลับบ้านก่อน เราเก็บลมนี้ปุ๊บผมก็กลับบ้านได้เลย
นัว นี่ถ่ายน้องเลยเจ้าของปลาร้าเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปลง YouTube ได้เนี่ย
ได้ครับเชิญเลยครับ
เจ้าของร้านนะครับ
เดี๋ยว
ปลาลุยสวน
เอามาหันมาทางนี้ครับ นัวแน่นอน
ช่องอะไรครับช่องอะไรครับ
มอสจังจังครับผม
ได้
นี่เนี่ย
แล้วก็
เออสบายเออสบาย
นี่
หัวแล้วต้มยำอะไรไว้ตอนดึก
เอาเนี่ย นี่เนี่ย นี่ เอา นาย
ครับ
ชิมเลย
นะครับ
ต้องบอกว่าอร่อยเลยนะ <laughs> จังวะ
อร่อย
จังจังเลย
หน่อมันเผ็ดหรือเปล่า
เผ็ดหรือเค็ม เอามาชิมนะ เป็นไง
เอาเข่าร้านเนาะป่าเนาะ
มองกล้องเลยจ้ะ
แล้วก็เอาข้าวเปล่า2 โถ
คิดนานจัง
มันเชิงขมเลยเนาะขมเลยแต่มันก็ได้นะแต่มัน
ขมไหม
ขมนิดๆเลย
หาว่าเลย
ไม่รู้ขมอะไร
ไม่ขมไม่มีขม
ผม
เอาลองกินเลย
มีข้าวผัดจานเล็กไหม เพชรใช่ไหมนี่
ขมไหม
เอาข้าว
ผมอะไรวะ
เอาข้าวผัดหมูจานเล็ก
ข้าวผัดอะไรครับ
เอาตุ๊กตา
หมูจานเล็ก
จานไปชิม จานชิม ทำไม่ใหญ่ มันขมอะไรวะยาม
ขมไหม
ไม่ขมมันรสชาติส้มตำอย่างเงี้ย
จานเล็ก
แต่มันก็ได้
ข้าวหมูหนึ่งจานเล็ก โอเค แค่นี้
เป็นไง
อืม
อืม
ให้พี่ตรงไหนไหม
โอ้ เชฟย่างหมูจ้า เฮ้ยน่ากินเนี่ยขอชิมได้ไหมเนี่ย
พี่ครับผมไม่จะบอก อาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาติดคิวโต๊ะนู้น
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่
อันต้มเอาใส่ถุงมาก็ได้เด้อ เอาใส่ถุงแล้วก็เอาถ้วยมาให้พี่ต่างหาก
แล้วเขาเอาถ้วยเลยครับ
ฮะ
ให้เป็นถ้วยไปเลยครับ
ให้เป็นถ้วยมาเลย
เอ๊ะผมเอาโปรโมทไปหน่อย
ฮะ
เอาอะไรนะ
ผมโปรโมทไปตัวเอง
อ๋อโปรโมทเฟซมา
ฝากไปด้วยครับนี่ครับ
เอาฝากเฟซนะเดี๋ยวนะ ดู ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อ
กิรติ
ครับกิรติโกโท
โกกโทก ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อพีทครับ
ชื่อพีทอ๋อฝากติดตามใครจะมาคอนบุรีใต้หรือว่าหาดจอมทอง
มาเจอผมได้ครับทุกวันศุกร์ครับ
ชื่อฝากร้านด้วยฝากร้านด้วย
ร้านตีโอ๊คพัชนาครับไอโภชนา
โภชนาตรงไหนตรงไหน
ร้านแรกครับ
ร้านแรกเลยเนาะ
ครับร้านแรกเลยครับ
โอเคร้านแรกขวามือนะครับฝากติดตามฝากร้านด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ยังคงจำเรื่องราวเก่าๆนั้นได้ไหม ยังคงคอยนับวันเวลา อยู่ใช่ไหม
หนึ่งสอง ครับยังไงครับ